อันนี้ไม่ใช่ไฟบ่
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ได้มีของสวยงามฝากค่ะ วันนี้ของเข้าใหม่ของสวยงามมากเลยค่ะ เป็นผ้าชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ ไม่ได้ติดเรียงเบอร์หมายเลขค่ะ ไม่ได้ติดลำดับค่ะ คุณแม่จะยกขึ้นเป็นผืนเป็นผืนเลยนะคะ อันนี้ของเข้าใหม่นะคะ เป็นผ้า ชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ เป็น เขาเรียกว่าลายครุฑค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วชายคุยหน้านางห้าตะกอนะคะ ค่ะ ยกขีดลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยสวยงามมากเลยค่ะ หน้านางค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางอู้งามเหลือหลายค่ะ เป็นผ้าห้าตะกอนะคะ ราคาเบาๆชอบๆค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะ ราคาจะเบาๆนะคะ 3,000 บาทนะคะ ค่ะ 2,999 บาทเลขลงตัว 99 เนาะมันจะได้ดีค่ะ 2,999 บาทค่ะ ราคานี้เป็นราคาพิเศษนะคะ 2,999 บาทค่ะ เป็นยกขิดชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะเขาเรียกว่าลายค่ะ นาง กินนารีค่ะ กินนารีกำลังไล่ลำสวยงามมากค่ะ กินนารีค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ คุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ ไม่ได้ติดหมายเลขเรียงเบอร์นะคะ คุณแม่จะให้ลูกค้าแคปหน้าจอมาค่ะ ลายนางรำกินนารีค่ะ สวยงามมากค่ะ 2,999 บาทเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะ เป็นราคาที่เบามากนะคะ ค่ะ ราคานี้ช่วงนี้ค่ะ เป็นราคาแบบพิเศษค่ะ เพราะว่าเศรษฐกิจตึงตัวมากค่ะ ค่ะ คุณแม่เป็นคนสุรินทร์นะคะ แต่การ ค่ะเพราะเรื่องระหว่างชายแดนก็จะมีการ ค่ะจะตึงตัวไปเรื่อยๆค่ะ ตึงกำลังไปเรื่อยๆนะคะ ช่วยๆคุณแม่นะคะ 2,999 บาทค่ะ เอาเลขสวยนะคะ ค่ะเลขมงคลสวยค่ะ ลงท้ายด้วย 99 นะคะ ค่ะเป็นผ้าชายคุยหน้านางห้าตะกอค่ะ อันนี้ลายค่ะ ลายปราสาทนะคะ ไม่ใช่ปราสาทตาควายนะ <laughs> ไม่ใช่ตาควาย ไม่ใช่ปราสาทตาควายที่เขาไอ้สู้ต่อสู้กันนะ ค่ะเป็นเมืองสุรินทร์ค่ะ เป็นเมืองปราสาทสวยนะคะ ค่ะ เป็นลายปราสาทค่ะ ค่ะ ปราสาทไม่ใช่แต่ปราสาท <laughs> เมืองตัว ปราสาทตาควาย ค่ะ เป็นลายปราสาทค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นช้างชูธงชัยชนะนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,999 บาท เป็นราคาที่ลงท้ายด้วย 9 นะคะ ค่ะ เอาเลขมงคลค่ะ ปราสาทสวยค่ะ ข้าวสาร เมืองสุรินทร์ค่ะ เมืองปราสาทสวยนะคะ ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ ราคา 2,999 บาทนะคะ ค่ะอาจไฟเนี่ยค่ะ คุณแม่มาตลาดมาร้านเจ๊ค่ะ ก็เลยคุณแม่ทำคลิปที่ร้านเลยค่ะ ค่ะ อาจจะไฟค่ะ ไฟแสงไฟเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอมานะคะ แคปหน้าจอมาให้คุณแม่นะคะ ค่ะ ค่ะ เมืองสุรินทร์ปราสาทสวยข้าวสารหอม ข้าวหอมปราสาทสวยนะคะ ถิ่นช้างใหญ่ค่ะ ค่ะ มีครบชุดเลยนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอมาค่ะ ส่งภาพนิ่งมานะคะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ คุณแม่ไม่ได้ติดหมายเลขนะคะ ค่ะ ไม่ได้ติดรหัสค่ะ ให้แคปหน้าจอมาส่งให้คุณแม่ดูนะคะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะ เมืองสุรินทร์ค่ะ ถิ่นช้างใหญ่ปราสาทสวยค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ลายนี้ก็ลายนางรำค่ะ ลายกินรีนางรำค่ะ เป็นยกขีดเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ เป็นผ้าชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ราคาดี 2,999 บาทนะคะ ค่ะ ราคานี้ค่ะ ค่ะ มีช่วงนี้ช่วงเดียวนะคะ ช่วงนี้เศรษฐกิจมันตึงตัวค่ะ คุณแม่จะหยิบยกราคาสูงขึ้นไปกว่านี้ก็ ค่ะ มันจะแบบว่ามันจะตึงค่ะ คุณแม่ก็เอาแบบนิ่มๆค่ะ ค่ะ ราคา 2,999 บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ลายนางรำค่ะ ลายกินนารีค่ะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ ให้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะ ค่ะ เอาไปเป็นของขวัญของฝากให้คุณยายคุณย่าของเราก็เหมาะสมค่ะ 2,999 บาทนะคะ ค่ะ เป็นลายค่ะ ลายนางรำค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ค่ะ ผืนที่3 ผืนที่4ค่ะ ค่ะ ถ้าทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานแคปหน้าจอให้นะคะ ค่ะ เราจะได้ส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ว่าเราตรงปกกันไหมโอเคกันไหมคะ ค่ะ ตรงปกกันโอเคกันเรา ค่ะ เราจะพร้อมที่จะส่งผ้าให้นะคะ อันนี้ยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะ ราคา 2,999 บาทนะคะ ลายนี้เขาเรียกว่าลายราชสีห์ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีม่วงชมพูนะคะ ชายคลุยหน้านาง5ตะกอค่ะท่านไปเอาไปนุ่งก็ไม่เป็นไรค่ะท่านจะเอาไปเป็นของ เป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็ได้นะคะ ค่ะสวยมากค่ะลายราชสีห์นะคะ ค่ะปกติผ้าพวกนี้จะอยู่ที่ราคา 3,000 กว่านะคะช่วงนี้ค่ะเศรษฐกิจตึงตัวค่ะเพราะว่าคุณแม่เป็นคนสุรินทร์นะคะ ค่ะเป็นคนสุรินทร์ค่ะถิ่นที่เขากำลัง ค่ะกำลังตึงกำลังกันใส่กันนั่นแหละค่ะบ้านของคุณแม่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะคนสุรินทร์ค่ะลายราชสีห์ค่ะ 2,999 บาทนะคะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 2,999 บาทค่ะ 2,999 บาทนะคะ ค่ะนี่ก็สวยค่ะลายนี้ก็สวยนะคะ ค่ะเป็นลายลายพญานาคเกี้ยวค่ะ ค่ะยกขีด ค่ะเป็นยกขีด ค่ะยกขีดลายลูกแก้วนะคะลายหน้าเกี้ยวค่ะค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 2,999 บาทนะคะ ภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ 2,999 บาทนะคะค่ะลายหน้าเกี้ยวค่ะ 2,999 บาทบางทีภาพอาจจะ ค่ะแสงค่ะแสงเข้าค่ะ ค่ะแสงเพราะว่าคุณแม่มาที่ร้านเจ๊ค่ะก็เลยถ่ายคลิปอยู่ที่ร้านเจ๊เลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทค่ะ ค่ะคุณแม่มาที่ร้านเจ๊ค่ะก็เลยอยู่ที่ถ่ายทำอยู่ที่ร้านเลยนะคะที่ตลาดเลยนะคะทำคลิปนะคะ อันนี้ก็เป็นลายค่ะเป็นลายปลา <coughs> ค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะเป็นปลาโลมาค่ะ ค่ะเกี่ยวก้อยกันค่ะสวยงามมากค่ะผืนผ้าเป็นสีฟ้าใสนิดหนึ่งนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ 2,999 บาทนะคะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ 2,999 บาทนะคะผ้าชายคุยหน้านางยกขีดเม็ดมะยมค่ะลายนี้ค่ะเป็นลายปลานะคะลายปลาค่ะแต่จะเป็นมงคลนะคะ ค่ะช่วงนี้เศรษฐกิจตึงตัวมากเลยค่ะช่วยคุณแม่นะคะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะเป็นลายปลาค่ะปลานี้ค่ะจะ ค่ะเป็นลายที่ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะปลาค่ะทำให้ความชุ่ม ชื้นค่ะความร่มเย็นนะคะลายปลานะคะ ค่ะผืนนี้ก็สวยค่ะผืนผ้าออกโทนสีม่วงนิดหนึ่งนะคะเป็นนกยุงค่ะ นกยุงลำแพนนะคะนกยุงเกี่ยวก้อยกันค่ะ 2,999 บาทนะคะผืนผ้าออกโทนสีม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ 2,999 บาทนะคะ ลายนี้ค่ะเรียกว่าลายนกยุงค่ะนกยุงเกี่ยวก้อยกันนะคะชมป่าค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางค่ะเป็นผ้าค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะเนื้อผ้าหนาค่ะหนานิ่มแน่นค่ะสวยค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะลายนกยุงค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะอาจจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะ ค่ะอาจจะแสงเข้าเพราะว่าคุณแม่ เป็นอยู่ที่ตลาดค่ะ ค่ะนกยุงค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าไอสีม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะให้แคปหน้าจอค่ะส่งมาให้คุณแม่นะคะแคปหน้าจอค่ะให้ลูกค้าแคปหน้าจอนะคะ ค่ะถ้าทักคุณแม่มาให้แคปหน้าจอคุณแม่ไม่ได้ติดรหัสค่ะเพราะว่า ค่ะคุณแม่มาหาผ้าไหมก็เลยค่ะไลฟ์ค่ะไลฟ์ที่ร้านของเจ๊เลยค่ะ อันนี้ค่ะก็เป็นพื้นผ้าเป็นสี ออกโทน สีชมพูนะคะ ค่ะเป็นช้างค่ะ ค่ะลายไอช้างชัยชนะชูธงนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะผืนผ้าเป็นสี ค่ะ สีชมพูค่ะหน้านางสวยงามมากเลยค่ะหน้านางชายคลุยหน้านางห้าตะกอค่ะท่านจะไปเป็นผ้าปูโต๊ะต้อนรับแขก VIP ของเราก็เหมาะสมนะคะค่ะผ้าพวกนี้ถ้าเราไม่นุ่งค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะผ้าชายคุยหน้านางค่ะราคานี้เป็นราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะราคาที่ถูกมากนะคะ ค่ะ 2,999 บาทค่ะส่งภาพนิ่งนะคะให้ส่งภาพนิ่งมาให้คุณยายด้วยค่ะ ค่ะส่งภาพนิ่งมาให้คุณยายนะคะยกขีดลาย เม็ดมะยมค่ะ ค่ะราคานี่เป็นราคาที่ถูกมากนะคะเป็นราคาที่ย่อมเยาวมากค่ะ 2,999 บาทนกยุงค่ะสวยงามมากค่ะพื้นผ้าออกโทนสี เปลือกมังคุดนะคะเปลือกมังคุดกำลังสุกค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็สวยหรูดูเด่นนะคะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะเป็นยกขิดค่ะยกขิดเม็ดพริกไทยนะคะ ค่ะสวยค่ะสวยเลื่อนเกินค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะนกยุงค่ะเป็นนกยุงนะคะสวยงามมากค่ะ 2,999 บาทเป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะราคาช่วงนี้ค่ะช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะยิ่งมีการสู้รบกันระหว่างไทยกับเขมรค่ะช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะกำไรของคุณแม่แต่ละผืนกำไรประทูเข่งหนึ่งนะคะพอแต่แยกได้อยู่ได้กินเป็นวันๆค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,999 บาทราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากค่ะ ค่ะสวยมากเลยค่ะ ค่ะเป็นลายนกยุงนะคะ ค่ะนกยุงเกี่ยวก้อยกันสวยงามมากค่ะ ค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะคุณยายไม่ได้ติดรหัสนะคะติดหมายเลขนะคะ ค่ะให้แคปหน้าจอส่งภาพมานะคะ ค่ะท่านรับผืนไหนก็แคปหน้าจอส่งภาพมานะคะช่วยคุณแม่นะคะ ลูกค้า FC ของคุณแม่ทุกท่านค่ะ 2,999 บาทนี้ก็สวยค่ะนี่ก็สวยนะคะพื้นผ้าเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะหน้านางสวยงามมากเลยค่ะชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะเนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ 2,999 บาทนะคะเป็นราคาที่ถูกมากเลยค่ะ ค่ะราคาที่ถูกมากนะคะหน้านางสวยงามมากเลยค่ะแคล้วคลาดปลอดภัยทุกวิถีก้าวนะคะมีหน้านางอยู่ในบ้านนะคะ ค่ะหน้านางนี่ค่ะมันมาจากตัวขอมตัวยันนะคะถ้าท่านไหนจะแบบจะเสริมค่ะเสริมมงคลค่ะเสริมบารมีเสริมมงคลค่ะอาจารย์หลวงพ่อท่านก็ ค่ะตัวยันนี่แหละค่ะให้ค่ะ ค่ะแล้วก็มาอยู่ในผืนผ้าเขาเรียกว่าหน้านางค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะพื้นผ้าเป็นสีเปลือกมังคุดนะคะม่วงเปลือกมังคุดนะคะ ค่ะมีปลา มีนกยูงค่ะสวยค่ะเลิศหรูดูเด่นนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะใส่ออกงานบุญไหนก็สวยค่ะพร้อมความสวยทุกอย่างค่ะเนื้อผ้าก็หนานิ่มแน่นนะคะ ค่ะความสวยพร้อมทุกอย่างค่ะผ้าค่ะสุรินทร์ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่านะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ นี่ก็สวยงามมากค่ะอันนี้ลายค่ะลาย ค่ะลายเสือนะคะ ค่ะลายเสือลายเสือ ลายเสือดาวค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายเสือดาวนะคะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะสวยเลิศหรูดูเด่นค่ะ ค่ะเป็นยกขีดลายลูกแก้วค่ะหน้านางยกขีดลายลูกแก้วนะคะชายคุยนะคะ ค่ะท่านยาวบางท่านก็ไม่นุ่งนะคะเอาไปอัดกรอบแล้วว่าให้ลูกให้หลานดูนะคะ ค่ะเป็นงาน handmade ค่ะเป็นงานฝีมือช่างของค่ะของแม่บ้านค่ะ ค่ะเป็นงาน handmade นะคะงานพวกนี้ค่ะเป็นงานฝีมือนะคะไม่ได้ทอเครื่องนะคะทอมือค่ะผ้าพวกนี้เป็นผ้าทอมือนะคะ ค่ะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานทอมือไม่ได้ทอเครื่องค่ะ ลูกค้าก็ถามคุณยายมาอยู่เหมือนกันนะบอกว่าผ้าทอเครื่องใช่ไหมคุณยายไม่ใช่ค่ะ เป็นผ้าทอมือนะคะเป็นงาน handmade นะคะ อันนี้ราชสีห์ค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะพื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลนะคะเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะลายราชสีห์ค่ะ ค่ะเอาไปให้ลูกให้หลานดูนะคะอัดกรอบให้ลูกให้หลานดูก็ได้ค่ะเป็นงานฝีมืองาน handmade นะคะแกะลายนะคะ ค่ะเป็นช่างค่ะเป็นพวกเด็กนักเรียนพวกที่เขาเรียนไอวาดค่ะเรียนศิลป์ค่ะเขาจะออกแบบให้นะคะให้กับพวกกลุ่มแม่บ้านมัดหมี่ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะราชสีห์ค่ะสวยงามมากค่ะ 2,999 บาทนะคะ ชายคลุยหน้านาง5ตะกอค่ะ ค่ะภาพไม่คมชัดภาพไม่นิ่งค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะทางไลน์นะคะ ค่ะชายคลุยหน้านาง5ตะกอค่ะนี่ก็เป็นลาย นี่ก็สวยนะคะนี่ก็เป็นหงส์ค่ะตัวนี้หงส์นะคะหงส์คาบแก้วค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ยกขีดเม็ดมะยมนะคะ ค่ะบางทีอาจจะแสงเข้านิดหนึ่งนะคะค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ ค่ะเป็นราคาที่ย่อมเยามากค่ะราคา นี้เป็นราคาถูกที่สุดค่ะ อันนี้หงส์นะคะหงส์คาบแก้วนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหน้านางสวยงามมากเลยค่ะหน้านางค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ 2,999 บาทค่ะ อันนี้เป็นสีธรรมชาตินะคะ ค่ะชายคุยหน้านางสีธรรมชาตินี่ค่ะราคานี้จะมีอยู่นี้วันนี้วันเดียวนะคะไม่มีหลายวันค่ะจะเป็นงานโปรพิเศษนะคะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะยกขีดชายคุยค่ะ ค่ะชายคุยหน้านางนะคะ ค่ะลายลูกแก้วค่ะเป็นสีธรรมชาตินะคะสีนี้ค่ะออกโทนสีฝางนะคะ ค่ะฟางนี่ค่ะจะอยู่ตามหัวไร่ปลายนานะคะ ค่ะพวกกลุ่มแม่บ้านนำมาย้อมผ้าไหมค่ะมันจะสวยทนสวยนานค่ะติดแล้วติดเลยไม่ออกนะคะพวกนี้ค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ 2,999 บาทนะคะ ค่ะสีธรรมชาติค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเลิศหรูดูเด่นทุกผืนนะคะ ค่ะคุณแม่ไม่ได้ ติดรหัสไว้นะคะ ค่ะแคปหน้าจอค่ะส่งภาพมานะคะแคปหน้าจอถ้าทักคุณแม่นะคะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะคุณแม่ตอบลูกค้าทางไลน์ค่ะ จะมี สีธรรมชาติอยู่ที่2ผืนนะคะ ค่ะอันนี้ลายเนี่ยค่ะเขาเรียกว่าลาย ค่ะลายพญานาคค่ะพญานาคอุ้มทรัพย์นะคะ ค่ะ 2,999 บาทพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะราคา 2,999 บาทชายคุยหน้านาง5ตะกอค่ะอันนี้ลายลูกแก้วนะคะ ค่ะยกขีดลายลูกแก้วค่ะชายคุยหน้านาง5ตะกอ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 2,999 บาทค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะชายคุยสวยงามมากเลยค่ะ อันนี้พญานาคอุ้มทรัพย์นะคะลายนี้นะคะ ค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะย้อมจากธรรมชาตินะคะ ค่ะคุณแม่หยิบกลับภาพเร็วค่ะคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ 2,999 บาทลายพญานาคอุ้มทรัพย์ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะใส่ออกงานไหนก็เลิศหรูดูเด่นนะคะผ้าไหมนะคะ ค่ะแม่บวรลักษณ์ผ้าไหมสวยสุรินทร์เจ้าเก่าค่ะ ท้ายเนี่ยค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดค่ะคุณรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ